ซื้อส้มเขียวหวานนะคะ มากิโลกรัมละ 32 บาท ส้มโชกุนกิโลกรัมละ 24 บาทนะคะ แล้วก็มาคละกันขายรวมกัน ขายไปกิโลละ 35 บาทนะคะจำนวน 20 กิโล ปรากฏว่าได้กำไร 156 บาทนะคะ และถามว่าซื้อส้มโชกุนมากี่กิโล สมมุติเลยเขาถามอะไรสมมุติอันนั้นสมมุติ ส้มโชกุน x กิโล เพราะฉะนั้นส้มเขียวหวานกี่กิโล คือรวมแล้วมัน 20 ใช่ไหม มีโชกุนอยู่แล้ว x เพราะฉะนั้นเขียวหวานก็คือ 20 ลบ x กิโล ถูกไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าได้กำไร 156 บาท กำไรเกิดจากอะไรล่ะ กำไร 156 บาทก็คือเกิดจากจำนวนของส้มเขียวหวานคูณกำไร ใช่ไหม ต่อกิโล จำนวนกิโลของส้มเขียวหวานคือ 20 ลบ x กำไรต่อกิโลของส้มเขียวหวานคือเท่าไหร่ 35 ลบ 32 ก็คือ 3 นะฮะ บวกกับจำนวนกิโลของส้มโชกุนคือ x นะคะ แล้วก็กำไรต่อกิโลของส้มโชกุนคือเท่าไหร่ 35 ลบ 24 ก็คือ 11 ใช่ไหม เราได้แล้ว 1 สมการ 1 ตัวแปรเราก็หานะฮะ คูณเข้าไปเลยง่ายสุด ลบ 3x บวกด้วย 11x เท่ากับ 156 3x ลบ 11 11 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่ 8 8x ฝั่งนี้เอา 60 มาลบ เหลือ 96 ใช่ไหม x เดียวนะฮะ x เดียว คือ 8 หารด้วย 96 8 1 8 8 2 16 x เดียวคือ 12 เพราะฉะนั้นส้มโชกุนนะฮะเขาถามว่าซื้อส้มโชกุนมากี่กิโล ก็คือ x กิโล ก็คือ 12 กิโลนะคะคำตอบคือซื้อส้มโชกุน 12 กิโลนะคะเป็นคำตอบนะคะ ข้อนี้ง่ายนะง่าย หลักๆก็คือว่าอ้าวมันจะเอามาคละกี่ชนิดกี่แบบ เราต้องรู้จำนวนของมันใช่ไหมอย่างมากก็2ชนิดแหละ เพราะว่ามันบอกจำนวนรวมแล้วมันก็ต้องสมมุติตัวหนึ่งมันก็ต้องเอาไปลบกับจำนวนรวมตัวหนึ่ง แล้วก็กำไรของแต่ละตัวเพื่อที่จะมาคำนวณกำไรรวมนะคะ แล้วมันจะออกมาง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ